สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ มาตามติดร้านขายของเก่าที่สวีทค่ะ ก็ด้วยความที่ว่าโอ้อยากรู้ว่าของเก่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันไปไหน แล้วคนสวิสหรือว่าคนต่างชาติเนี่ยมีความนิยมในของเก่ามากน้อยขนาดไหน เราไปดูกันว่าของเก่ามันเก่าขนาดไหน แล้วเขาขายได้ไหมแล้วคนส่วนใหญ่ซื้อเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าคนสวิสเอง เรื่องก็คือของเก่าเอามาเล่าใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงกับของเก่าค่ะ
ร้านขายของเก่าเมืองฟาวินสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
โอ้อันนี้สวยมากเลย สิบห้าเหรียญก็ตกเกือบห้าร้อยบาท
ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยถึงสองพัน ค่ะ
รูปถักโครเชต์ตกอยู่ประมาณสามร้อยค่ะ สามร้อยกว่าบาทนะ นี่มีแก้วเป็นเซตเลยนะคะ แก้วนี้ยังสภาพใหม่อยู่เลย ตกเก้าเหรียญต่ออัน รูปข้างบนนั้นตกพันกว่า
รูปนี้ สี่ร้อย บาทค่ะ
เขาทำเป็นระบบเลยนะคะ นี่เป็นเครื่องประดับทุกอย่างเลยนะคะ เป็นระฆังน่าสนใจ
นี่คืองาน Funkertreffen Flohmarkt นะคะ คืองานนัดรวมตัวกันของเหล่านักวิทยุสื่อสารทั้งหลายค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนซื้อขายของนะคะ และนัดรวมตัวกันพูดคุยกันค่ะ พามาดูงานขายของเก่าที่ตลาดนัดเมืองวีนค่ะ
เขาขายอะไรกัน ถ้าเขาจะขายทั้งหมดเป็นของเก่าเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะ ร้านนี้ก็จะเป็นโคมไฟนะคะ เป็นโคม เป็นหมวก เป็นเสื้อผ้า เป็นอะไรค่ะ เป็นจิปาถะ นี่ก็มีแก้ว มีรองเท้า มีเสื้อผ้าเด็กนะคะ ของบางอย่างก็ยังดูใหม่อยู่นะคะ ไม่ได้สึกหรออะไร บางร้านก็จะมีเหมือนของใหม่เลยนะคะ เสื้อผ้า อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ของ ของมือสองค่ะ ที่นี่ก็จะมีแก้ว มีนาฬิกา มีแผ่นซีดีเก่า มีเทป มีนาฬิกาก็จะมี mark ไม่มี mark มั่งนะคะ ใครชอบหินมีหินสวยๆด้วย ก็มีคนแวะดูเป็นระยะระยะนะคะ เนี่ยถามกันแล้วนี่ว่าราคาเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้คือกล่องนวดหน้านะคะ อยู่ข้างในมีของนวดหน้า อืม อันนี้ก็ขายหลายอย่างเลย มีจิปาถะเลยค่ะเนี่ย หม้อไหกะโหลกกะลา มีหมดช้อนก็มีนะคะ อ๋อ ตรงนี้ก็น่าสนใจค่ะ มีเครื่องมือเก่าด้วยขาย มีเครื่องมือการช่างค่ะ ขายด้วย เรากวดหอยเตะ เราสิกวด กวดไปเข้า Ja, zufrieden, gell? Muss, nein, da muss ich. Aber schön, wenn Sie zufrieden, ja? ก็ได้สอบถามว่าวันนี้ขายดีไหม เขาก็โอเค พอขายได้ก็โอเค โอเค เขาก็ happy อยู่นะ ของสภาพก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็สี่สิบเหรียญพันกว่าบาท อันนี้หกร้อยบาทนะคะ ตู้ยังสภาพดีอยู่เลย
ตู้โบราณค่ะ สวยมาก
โซฟาหนังแท้สองร้อยเหรียญ ของใหม่นี่จะตกอยู่สามสี่ห้าพันเหรียญเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครไม่ถือนะคะ ใบละห้าสิบแลบหรือเปล่าห้าสิบแลบ เนี่ย ใครชอบสะสมของเก่าน่ารักมากเลย เห็นไหมคะ มีเป็นเซต แก้ว ใบละหนึ่งเหรียญนะคะ ถ้าใครชอบดื่มเบียร์เนี่ย อันนี้เป็นถ้วยชาสมัยก่อนนะคะ เป็นถ้วยชาถ้วยกาแฟ ฐานนี้เป็นไม้นะคะ เขาทำด้วยไม้ เซ็ตละเท่าไหร่เนี่ย ถูกใจจังเลย ชอบอะชอบชอบอันนี้ มีแก้วครบครันเลยค่ะ นี่ใบละหนึ่งเหรียญ คุ้มมากเลย อันนี้แก้ววิสกี้นะคะ อันนี้ใบละห้าเหรียญนะคะ ถ้าเราไม่ได้คิดมากนะคะ เราเอาซื้อไปใช้ได้เลย เป็นคริสตัลเปล่า ใบละแปดเหรียญค่ะ เอาไว้ใส่ผลไม้ หรือไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ <laughs> ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ๆเนาะ อันนี้เซตเอเชีย สิบเหรียญค่ะ เซตหมดเนี้ย หรือเอาไปใส่อะไรดีจิ้มเหรอ ห้าสิบแลบก็ไม่ถึงเหรียญนะคะ ถ้าตกเป็นเงินไทยก็ประมาณสิบห้าบาท มีเซตจีนอีกแล้วค่ะ ยี่สิบห้าเหรียญเอง ชอบมากเลย เนื้อกระเบื้องดีมากเลยนะ อันนี้ทั้งเซตเลย มีเก้าใบ สิบแปดเหรียญ เป็นจาน เอามาใส่จานข้าวก็ได้ค่ะ สวย อืม จานรุ่นใหม่ใบนั้นหนึ่งเหรียญนะคะ
กลุ่มนักเล่นวิทยุมือสมัครเล่นนี่มีทั่วประเทศนะคะ และก็จะมีคนจัดการงานแบบนี้ทั่วประเทศอีกเช่นกัน นักวิทยุส่วนมากเขาก็จะรู้จักกันค่ะ เพราะว่าจะเคยพบปะพูดคุยสังสรรค์กันในวงการวิทยุมือสมัครเล่นค่ะ
ก็มีเสื้อผ้ารองเท้านะคะ ตลาดก็ไม่ได้เงียบเหงาอะไรนะคะ ก็ดูคึกคืน นี่นี่ถูกใจเหมือนกันนี่ มีหม้อนะคะ มีหม้อมีไหนะคะ ใครขาดหม้อขาดไหก็มาซื้อได้เลยตรงนี้ นี่ตัวละหนึ่งเหรียญเองค่ะ เอาทุกอย่างหนึ่งเหรียญ มีทั้งสมุด มีทั้งเสื้อผ้า นี่ก็มีของเล่นเด็กขายนะคะ อันนี้น่าสนใจมากเลย ถ้าเกิดว่าใครมีลูกเนี่ย ซื้อไปให้ได้เลยของเด็ก น่าสนใจค่ะ เป็นของเล่นของเขายังสภาพใหม่อยู่เลยค่ะ มีทั้งตุ๊กตา หนังสือ นี่ของใหม่โจ้เลย ไม่แน่ใจว่าใช่ของเก่าไหม แต่ดูสภาพดีมากอันนี้ เหมือนเป็นของสะสมอะค่ะ แล้ววันหนึ่งไม่ได้ใช้แล้วก็เอาออกมาจำหน่าย มีหนังสือ มีรองเท้า ทุกอย่างยังใหม่อยู่เลยเพื่อซีมีเค้ก มีอะไรขายนะคะ ร้านนี้ ร้านนี้แจกันสวยจังเลย เห็นแจกันไหมคะ สวยมากเลย ของใหม่เหรอ ดูไม่ออกนะคะว่าของใหม่ของเก่า หรือว่าอาจจะเป็นของใหม่ที่ขายไม่ออกแล้วเอามาขายอย่างนี้ก็ได้ Das ist neu oder alte? Das ist ganz schön. Ja, das ist neu oder alte? Ah. Ganz gut, ganz schön. Grüezi. โอ้ขายห้าเหรียญแปดเหรียญสวยมากเลย สามเหรียญไม่แพงนะคะ กาน้ำร้อนแปดเหรียญยาวไปถึงนู่นเลย ร้านนี้มีพระสังฆจายขายด้วย น่ารักจังเลย Ich probiere eine, gell? Das ist Flohmarkt, komme jedes Jahr, oder? Wie viel Monat komme? อ่า Ja เขาบอกว่าปีละสองครั้งนะคะ เอามาขายเนี่ย ของเก่า Sie muss ähm, vorher melden gern zum mit mitten. Ja, wie teuer frage, darf ich fragen? fünfundsechzig อ่ะฮะ ต้องติดต่อมาก่อนนะคะ เขาขายปีละสองครั้ง ปีครั้งละหกสิบห้าเหรียญนะคะ ในการที่ว่าจะได้ที่เอาของมาขายเนี่ยค่ะ อดใจไม่ไหวแล้วก็อุดหนุนจนได้นะคะ เป็นไดห้าเหรียญเท่านั้น โอ้ อันนี้ฟรี เขาเขียนไว้ด้วยใครอยากได้เอาไปเลย ไม่ขาย เพราะว่าถ้าเขาไปทิ้งเขาก็ต้องเสียตังค์ทิ้งนะคะ ถ้ามีคนหยิบไปใช้ก็ไม่ต้องเสียค่าทิ้งเลยนะคะ ที่นี่ มีเลื่อยด้วย ได้แล้วค่ะ โอ้ บางร้านก็จานชามสวยมากเลยค่ะ ของก็ค่อนข้างจะแพงคาดว่าน่าจะเป็นของใหม่นะคะ เอามาลง
เราเดินดูของไปเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่ฝนก็ตกเช่นเดียวกันค่ะ สู้ไม่ถอย
โอ้ นี่ได้กระดิ่งวัว นี่ได้กระดิ่งวัว <laughs> ที่เมืองไทยมีกันหรือเปล่าคะ เป็นแบบ เป็นให้เด็กเล็กๆอะค่ะ เอาไว้ใช้ต่อว่าอันไหนเป็นไก่ เป็นหมู เป็นอะไร เราเหมือนเล่านิทานนะคะ เล่าเรื่องเด็ก ของหลายๆอย่างก็อาจจะเป็นของใหม่นะคะ ไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาขายซะเลย อ๋อ นี่ไงกระดิ่งวัว กระดิ่งวัวนี่เป็นสัญลักษณ์ของสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ ฝนจะตกหน่อยก็ต้อง ก็ต้องยอม นี่มีตาชั่งด้วย ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม แต่ถ้าเอาไปประดับบ้านสวย อันนี้เราจะเอาไปแขวนไว้หน้าประตูนะคะ ถ้าสนใจเป็นของสมัยเก่าจริงๆแล้วโอชอบมากเลยนะคะ ของพวกเนี้ย เอาไว้ใช้แขวนเสื้อ เป็นอะไรที่มันคลาสสิกอะค่ะ สวย อืม ของร้านนี้ดีค่ะ สวยๆ โอ้ มีที่ชกมวยด้วย สี่สิบห้าฟรังนี่ถือว่าไม่แพงเลยค่ะ อืม คนก็มีมาถามไถ่มาดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าของบางอย่างไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ใช่ไหมคะ เรามาเอาของเก่าไปใช้ก็ได้ เพราะว่าอย่างที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีให้การให้เด็กยืมสมุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าทางบางบ้านอย่างเงี้ย เพราะการการที่ยืมเนี่ยมันก็เปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่การที่ว่า เอ่อซื้อของเก่าไปใช้เนี่ยก็แค่เราเช็ดทำความสะอาดก็ใช้ได้แล้วค่ะ สวยมากๆเลย Wie neu, gern, ganz schön, gell? Ja, selber. Aha, neu, auch. Oh,
Ganz viele dort.
oh, ah, okay, gemischt gern, neu und an miteinander. Ganz schön. Super.
Ja, ja.
Ah,
Jemand macht die extra zum hier verkaufen, ja.
ah, okay. Ah, darf ich schauen, gell? Kein Problem.
Ja, klar, schauen Sie noch, Sie können auch die Neues in der Kiste.
Danke, danke. Danke vielmals, ja. เขาบอกว่ามีคนทำเอ็กซ์ตร้าให้ค่ะ เสื้อแบบเนี้ย สวยมากเลย
Ja, ich habe noch.
Wenn ich hat kleine Kind, ich werde kaufen auch, oder? Ganz schön, ja, ja. เนี่ยสวยมากเลยค่ะ Wie viel kostet eine?
Ich weiß nicht genau, ich muss fragen, ich glaube so zwanzig, dreißig Franken, glaube ich.
Ah, ist schon gut, ist schon gut.
Aber sicher zwanzig Franken sicher.
Ja. อันนี้ทำเองกับมือเลยนะคะ ยี่สิบสามสิบค่ะ เขาบอกว่าราคาประมาณนั้นสวยมากซุปเปอร์โอ้นี่ร้านนี้ก็มีรองเท้านะคะ มีรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้า คนอุดหนุนเยอะนะ รองเท้าก็ดูดีค่ะเนี่ย ทั้งส้นทั้งอะไรก็ยังดูใหม่อยู่เลย กระโปรงกระเป๋าดูใหม่ โอ้ เหมือนใหม่ๆเลย เก้าอี้ตัวละสิบเหรียญ สิบเหรียญตกสามร้อยบาทค่ะ นี่ถูกใจเลย ปรับได้เปล่า น่าจะปรับได้สองร้อยเหรียญค่ะ เก้าอี้สิบเหรียญเท่านี้เซตนี้โต๊ะเนี้ยร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญก็สามพันนะคะ แล้วก็เก้าอี้ยี่สิบ ยี่สิบเหรียญ อุ้ยแต่สวยมากแม่เจ้า สวย ที่นี่ถือว่าไม่แพงนะคะ ยี่สิบเหรียญนี่ซื้อข้าวได้กล่อง นี่นี่สวยมากเลย สิบแปดเหรียญนี่คือสวยมากเลยนะคะ ชอบ ชอบเก้าอี้ค่ะ แต่ไม่ชอบ ไม่ชอบโต๊ะ มีเก้าอี้นวดด้วย พอไม่ถูกจัง เจ็ดสิบเหรียญเอง แต่ว่ามันแคบไปหน่อย ตู้โบราณ อุปกรณ์เทคนิคนะคะ เครื่องคิดเลข สองเหรียญ แจกันสวยๆ เราถูถูนี่จะมีอันดาดินออกมาไหมคะเนี่ย สองเหรียญห้าสิบ อันนี้ทรงคุณค่ามากเลยค่ะ เป็นหินอ่อนนะเนี่ย สองเหรียญห้าสิบหินอ่อน โอ้สวยมากเลย อันนี้ก็สองเหรียญห้าสิบค่ะเนี่ย น่ารักมากเลยอะ ของยังใหม่แบบ เหรียญห้าสิบ ประมาณประมาณสี่สิบกว่าบาท อันนี้เอาไว้ใส่เค้กห้าสิบค่ะเหรียญห้าตะกร้าใส่เห็ด ทองเหลืองเจ็ดเหรียญ นี่ก็ทองเหลือง เจ็ดเจ็ดเหรียญห้าสิบสวยจังเอาไปทำอะไรได้ทองเหลือง เอาไปกวนลอดช่องเนาะโอ้งานไม้งานหวายนี่โอ้ชอบมากเลยนะคะ งานไม้งานนี่ที่เสียบไวน์นะคะใครมีไวน์ใครมีเครื่องดื่มนี่กระจกก็มีขายนะคะสิบห้าเหรียญก็มีอันละยี่สิบห้าเหรียญก็มีอันละห้าเหรียญก็มีนะคะกระจก ขยะ ถ้าไม่ถือว่าเป็นของเก่าตกอันละห้าเหรียญเท่านั้นเองค่ะนี่ขวดโหลนะคะซื้อเอาไปใส่ซอสก็ได้เนาะ นี่เป็นเครื่องมือช่างนะคะ ตกอันละสองเหรียญกว่า ก็สองเหรียญเหมือนกันนะคะค้อนปอน จักรยานค่ะแปดสิบเหรียญนะคะสภาพยังดีอยู่เลย นี่เก้าอี้นั่งตัวละห้าเหรียญแข็งแรงมากเลยค่ะหนามากเลย อันนี้ของสภาพใหม่นะคะ เป็นช้อนกระดาษช้อนพลาสติก ใครเป็นนักสะสมซีดี แผ่นเพลงนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะแผ่นซีดีแผ่นเพลง มีทุกยุคเลยนะเพลง นี่เป็นเพลงแจ๊สโดยเฉพาะเลยใครชอบเพลงแจ๊สที่นี่มีแผ่นขายด้วย แปดเหรียญค่ะ อืม อันนี้ก็ตกอยู่ประมาณสี่เหรียญนะคะเป็นหนังรุ่นเก่านะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนดูแล้วหนังแบบนี้ โอ้ยี่สิบเก้าเหรียญ เซตเนี้ยค่ะยี่สิบเก้าเหรียญ
กลับมาที่งานสัญญาณวิทยุกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากได้พักทานน้ำทานขนม และได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ชาวเยอรมันท่านหนึ่งนะคะ ถึงสาเหตุที่ได้มาสวิตเซอร์แลนด์อยากรู้ว่าพี่ชาวเยอรมันได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปมั่งมาฟังกันค่ะ สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อซานโวดีนทาคิโลทรีซีลาเอ็กโคนะครับ มันเป็นชื่อของผมในวงการเล่นวิทยุมือสมัครเล่นนะครับ ผมมาจากประเทศเยอรมนีซึ่งอยู่ห่างจากเมืองบาเซลสวิตเซอร์แลนด์ ยี่สิบ กิโลนะครับ งานจัดงานเทศกาลของเก่าเกี่ยวกับวิทยุนะครับ ปิดตัวไปหลายแห่งมากเนื่องจากโรคโคโรนาใช่ไหมครับ แต่ที่นี่ยังเปิดอยู่ ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตและผมก็ตามมาครับ ผมชอบมากครับ เพราะได้เจอเพื่อนๆนักเล่นวิทยุด้วยกัน และปีหน้าผมก็จะกลับมาอีกแน่นอนครับ วันนี้นะครับผมก็ได้วิทยุตัวที่ผมต้องการด้วยครับ ฉันขอถามคุณหน่อยได้ไหมคะว่าเครื่องเล่นนี้มันราคาเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเครื่องใหม่และคุณชอบซื้อสะสมใช่ไหมคะ ครับผมผมชอบสะสมของเก่าครับ และผมได้มันมาในราคา เจ็ดสิบ เหรียญ ถ้าคุณซื้อเครื่องใหม่นะครับ ราคาตกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เหรียญ ที่เยอรมนีบ้านคุณมีงานจัดงานแบบนี้ไหมคะ ครับ มีครับ แต่ว่าของที่มีจะมีแต่ของแต่ชิ้นใหญ่ครับ ของชิ้นเล็กแบบนี้ที่สวิตจะมีมากกว่าครับ แน่นอนครับ ผมชอบสวิตมากและปีหน้าผมก็จะกลับมาอีกแน่นอนครับ เสร็จจากการพูดคุยแล้วเราก็กล่าวคำทักทายและล่ำลานะคะ เราได้ประโยชน์จากการพูดคุยครั้งนี้พอสมควรค่ะ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เหลืออีกสองตอนใกล้จบแล้วค่ะ
เห็นกระดิ่งวัวไหมคะ สิบแปด เหรียญ สามสิบ เหรียญ อันเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสวิสนะคะ ต้องเป็นภาพสมัยก่อนแน่เลย จะเอาเม็ดไหนก็ได้ค่ะ สิบแลบหมด รองเท้าคู่นี้แปดเหรียญนะคะ สวยนะคะ เสื้อผ้าสภาพก็ไม่แย่นะคะ ตัวละห้าเหรียญ ถ้าไปซื้อที่ร้านนี้ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ ถ้าเป็นของใหม่ นี่ก็ห้าเหรียญ สามเหรียญค่ะ
ร้านขายของแห่งนี้มีคนมาหลากหลายเชื้อชาติค่ะ และมีคนมาไม่ขาดสายเช่นเดิมค่ะ
อันนี้เป็นของเด็กนะคะ เป็นของเล่น เนี่ยทั้งถุงเนี่ยห้าเหรียญค่ะ ไว้สำหรับแผ่นรองให้เด็กนั่ง เป็นที่แขวนเสื้อผ้าค่ะในห้องเด็ก ห้าเหรียญอีกเหมือนกันค่ะ ที่แขวนเสื้อผ้านะ เอาไปแปะไว้ฝาผนังแล้วก็แขวนเสื้อผ้า
ตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
เก้าอี้ค่ะ ห้าเหรียญเท่านั้นเอง สองอันเนี่ยสิบฟัง อันนี้ดีมากเลยนะคะ สะดวกต่อการพกพา ดีมาก สีสวย อืม โอก็เลยบอกว่าโอเอาเลยค่ะสองอันไม่แพงเลย ถ้าซื้อนี่ก็หลายบาทอยู่นะ Wat neu kaufen, das bisschen mehr kostet, gell?
Neu kosten sie neunundzwanzig neunzig.
อ่าสามสิบเหรียญนะคะ ถ้าซื้อถ้าซื้อใหม่ จานแก้วนี่แค่สองเหรียญเองนะคะสองเหรียญมีต่างหูด้วย แต่เขาไม่ได้บอกราคาว่าเท่าไหร่ วันนี้อุดหนุนตากับยายหน่อยนะคะ น่ารักจัง คุณตากับคุณยายน่ารักมากเลยค่ะ ผูกให้เราอย่างดี รู้สึกว่าจะแถมถุงอีเกียให้ด้วย
จบแล้วค่ะ หากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๋ศรีทำคลิปใหม่ขั้นต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ